ใช่แล้วครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เบสบอลอัปเดตนะครับผมโหมดใหม่ชื่อโหมดว่า Juggernaut นะครับทุกคนนะทั้งห้องต้องรุมเอาชนะคนนั้นให้ได้ และบอส map จะต้องตบทุกคนในห้องให้ได้ อุ๊ยหูกระทัน เฮ้ยอันนี้มันโหดมากเลยนะเชี่ยมันโหดเกิน เอาละทุกคนนะผมในที่สุดผมก็ได้เป็นบอสเจราอี is now boss map โยไอโมตายไปอีกหนึ่งนี่สินะ ความรู้สึกของการเป็นศัตรูของทั้งโลก <laughs> สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม ทุกคนครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมนะ คุณลืมกด subscribe ให้ช่องใจร้าวหรือเปล่า ตอนนี้จะถึง เก้าแสน sub แล้วนะครับผม รบกวนช่วยด้วยนะครับนะ เอาไปถึงก่อนสิ้นปีนะทุกคน เก้าแสนแล้วก็ไปหนึ่งล้านกัน <laughs> ในที่สุดก็ถึงวันที่ผมจะต้องสู้กับคนทั้งเซิร์ฟใช่แล้วครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เบสบอลอัปเดตนะครับผมโหมดใหม่ชื่อโหมดว่า Juggernaut นะครับทุกคนนะจะเป็นโหมดใหม่ที่มาต่อจากมังกรนะครับทุกคนจะเป็นการสู้กับบอสนะครับผมงงงงทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วบอสมันเกี่ยวอะไรกับที่ผมบอกต้องสู้ทั้งเซิร์ฟครับคือโหมดนี้เนี่ยจะกำหนดนะครับทุกคนว่าใครจะกลายเป็นบอส map ใช่ครับทุกคนนะพอกำหนดได้ปุ๊บทั้งห้องต้องรุมเอาชนะคนนั้นให้ได้ และบอส map จะต้องตบทุกคนในห้องให้ได้เชี่ยผมฟังแล้วผมรู้สึกแบบกูอยากเป็นบอส map กูอยากแบบเฮ้ยมึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยพวกมึงอะตัวไหนมึงเข้ามาแต่ถามว่าผมรู้อะไรมากกว่านั้นไหมผมก็ไม่นะครับทุกคนนะอยากอยากลองไปเสพบรรยากาศแบบในเกมเลยทุกคนไปเดี๋ยวมาดูทุกคนว่าใครจะได้เป็นบอส map ในตานี้นะครับผมผมเอา skill ที่ดีที่สุดก่อนเลยนะมุกเกนไปเลยกูเอามุกเกนไปก่อนเลยนะอ่ะตอนนี้ผมเป็นคนธรรมดาแล้วทุกคนนี่ไงกันแฟร์เป็น Juggernaut นี่ไงทุกคนเห็นปะนี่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 เอ๊ะกูรู้สึกว่าตัวมันใหญ่กว่าปกติปะ Defeat the Juggernaut อ๋อมีเลือดแปดหลอด คือต้องฆ่ามันแปดทีมันจะตายไหมเนี่ยเฮ้ยอันนี้แม่งตึงนะอันนี้แม่งตึงจัดเลยนะทุกคนมันยังไม่พลาดแม้แต่ชีวิตเดียวเลยนะ เฮ้ยเชี่ยมันโหดจัด โอ้โหแล้วมันเอาใบมาด้วยว่ะแสดงว่าไอ้นี่มันเป็นนะทุกคนมันเป็นชัวร์ผมว่าไอ้นี่น่าเล่นหลายรอบละไหนขอลองดูดิว่ามันสถิติเท่าไหร่ไม่มีชื่อมันบอกด้วยไอ้นี่มันซุกซ่อนหรือเปล่า อันนี้เป็นตาแรกของวันนะทุกคนมันต้องมึนๆหน่อยนะ โอเคสวยสวยสวยมันเสียเลือดมันเสียเลือดไปหนึ่งแล้วมันเสียเลือดไปหนึ่งแล้วรุมมันรุมมันเพื่อนรุมมันฆ่ามันไอ้นี่มันไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเทียบกับพลังมิตรภาพของเรา Friendship is magic เอ้า มาดิ เอาละหนึ่งหนึ่งกับบอสแบบกูจะไหวไหมเนี่ยอุ้ยผมกระทัน เฮ้ยมันโหดไหมวะเฮ้ยอันนี้มันโหดมากเลยนะเชี่ยมันโหดเกินก็โหมดนี้ทุกคนมันจะมีตู้สำหรับรางวัลด้วยนะแต่ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเอารางวัลมาแลกยังไงนะอ๋อยิ่งเล่นโอกาสในการเป็น Juggernaut ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกคนอันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ ละ แล้วนี่ใครเป็นวะไอออกโตโมโตโมโตโมเอ้าหายไปไหนแล้วเอ้ามันกดออกมาละอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเราชนะว่ะอ่ะตอนนี้ rate เรากลายเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ละดวงกูคงไม่ดีขนาดนั้นแน่เห็นมันไม่ได้เลยอีจอนศูนย์สองศูนย์หกแม่งแล้ว rate กูต้องเท่าไหร่ผมว่าต้อง rate สัก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมถึงจะได้นะ อ้าวรู้จักมูเกนไหม Juggernaut เอาละเลือกสุดท้ายผมขอเป็นคนปิดเองแล้วกันนะครับโอ้เรียบร้อยผมเป็นคนฆ่า Juggernaut แล้วไงวะ แล้วไงวะ เฮ้ยทุกคนมันมีดาบใหม่ด้วยว่ะ Nebula Lightning เหรอวะเชี่ยโคตรเท่อะสามเก้าเก้า Robux กูเอาก่อนแล้วไหมได้ปะ โอเคเรียบร้อยเราซื้อเรียบร้อยนะครับทุกคน Nebula Lightning นะครับผมโคตรเท่เสียเฟี้ยวจ้าเฟี้ยวจ้าไหนขอดูเอฟเฟกต์หน่อยว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหนผมว่าต้องฟันแล้วเป็นสายฟ้าได้เลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เยโด เป็นแบบสีรุ้งๆผสมสายฟ้าสายฟ้าเนอะแต่เสียงเมื่อกี้เหมือนมันเป็นเสียงปุ้งเว้ยอันนี้น่าจะเป็นดาบที่เอฟเฟกต์ดีที่สุดตั้งแต่ห้าหกดาบหลังๆนะอันก่อนหน้าแม่งแบบโอ้โหผมแบบปวดหัวเหมือนทำมาหลอกขายอะเสียงก็ไม่มีจังหวะฟันก็ไม่ดี เอาละทุกคนนะผมในที่สุดผมก็ได้เป็นบอสเจราอี is the now bomb map แล้วแกจะได้รู้ถึงพลังของบอสบูเกน
だって君弱いもん。
โยไอโมตายไปอีกหนึ่ง double kill ไปผมรอเกิดครึ่งชั่วโมงในที่สุดกูก็ได้ระบายความเครียดมึงมา มึงมา มึงมา เก่งเหรอเก่งเหรอครับเก่งเหรอครับเก่งเหรอครับน้องอุ้ยนั่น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 มีใช้พลังจิตมีใช้พลังจิตเหรอครับ ดีสินะความรู้สึกของการเป็นศัตรูของทั้งโลก คนดีจะฆ่าคนที่รักเพื่อปกป้องโลกแต่คนร้ายอย่างผมจะทำลายโลกเพื่อคนที่ผมรักซาซาเกโยซาซาเกโยฮะเหลือกี่คนเหลือสองคนละ ทำอะไร บ๊ายบาย น้อยเนี่ยไอ้นี่กันได้อย่างนั้นเหรอเหลือแกเพียงคนเดียวเท่านั้นผมขออยู่กับมันให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับทุกคนเพราะเมื่อกี้เนี่ยผมบอกผมรอครึ่งชั่วโมงนะครับเล่นสองนาทีจบมันก็ดูแบบไม่ใช่อะอยากเสียเลือดนะดูที่เสียเลือดเป็นไงอ่านี่ไง อ่ะอ๋อพอเสียเลือดปุ๊บมันเท่ากับมันได้คิวทุกคน ก็คือไงอ่ะก็คือไงก็คือยังไงอ่ะก็คือยังไงครับก็คือยังไงครับวิ่งเร็วเหรอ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 มึงเรียบร้อย <laughs> นี่สินะบอส map ทั้งห้องก็เอาผมไม่ลงผมบอกแค่นี้ นี่ถ้าผมไม่ยอมโดนตีเนี่ยผมบอกเลื่อนไม่ลงนะเชี่ยโคตรตึงอะสะใจวะทุกคนอ้าวเฮ้ยทุกคนดูครับ your chance to be the Juggernaut หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเราได้เป็น Juggernaut แล้วโอกาสจะลดลงมาเหลือศูนย์แล้วทำไมคนเมื่อกี้แม่งเป็นทั้งสามรอบวะกูเกลือใช่ไหมกูเกลือใช่ไหมอ่ะไหนมาดูดีว่าการที่เราชนะ Juggernaut จะได้อะไรขึ้นมานะครับทุกคนอ่าถ้าเราชนะเราจะได้ ticket หนึ่งอันนะครับทุกคนกลายเป็นห้าอันนะครับไหนๆก็ไหนๆละสุ่มกาชากันเลยดีกว่า มี rate ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเป็นดาบไฟสุดเท่นะครับทุกคนแล้วก็มี ห้า หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม นะครับผมผมว่าถ้าผมสังเกตนะผมอยากได้ไฟสุดมันอาจจะเป็นแบบท่าแบบซูเปอร์ไซย่าแล้วแบบอะไรเงี้ยเอาไป spin ซูเปอร์ไซย่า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  เมื่อกี้ผมได้ขวานปะเมื่อกี้เหมือนจะได้ขวานนะผมนี่ปะ Soul Reaper ดูเท่นะแต่มันดูแบนจังนะ <laughs> มันดูแบนจังวะ เอาแล้ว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 เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้อะไรอะท่าเต้นเหรอ zombie walk อย่างนั้นเหรอ อ๋อเดินอย่างเงี้ยเอาแล้วเดินไม่ได้ด้วยนะกดเดินไม่ได้ด้วยอะไรวะเนี่ยมึงให้กูทำท่าซอมบี้แต่มึงให้กูเกิดไม่กดเดินไม่ได้ด้วยนะโอเคต่ออีกสามใบ อะไรอะ explosion นะครับทุกคนเหมือนจะเป็นระเบิดนะอ๋อนี่ไง undead explosion อึบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกวนตีนแม่งกวนตีนกลัวแม่งล็อกกลัวแม่งล็อกนะผมอันนี้น่าจะได้ท่าระเบิดเหมือนกันเนี่ยทุกคน Infernal Slash นะผมน่าเป็นเกี่ยวกับไฟไฟปะครั้งสุดท้ายนะครับผมไปเลย let's go ตอนนี้มันสามารถซื้อได้นะทุกคนหนึ่งใบเก้าสิบเก้า Robux นี่แพงวะ ฮะมีซ้ำด้วยเหรอมีซ้ำด้วยเหรอวะมีใจร้ายเกินมาเดี๋ยวเราไปลองในโหมด training mode แล้วครับทุกคนว่าว่าดาบแต่ละอันมันเป็นยังไงนะ Come on ดูขวานกันนะ โอเคเอฟเฟกต์ไม่เปลี่ยน ฮะ มองทันปะมองทันปะผมมองไม่ทันนะ What the fuck อันนี้คือบอท easy เหรออันนี้คือบอท easy เหรอมันเก่งไหมวะเนี่ย เออเออเออกล้วย easy ไม่น่าใช่ขนาดนี้นะ เอออ่ะมันเป็นแบบสีแดงแบบฟุ้มโอเคไหนลองดูอันนี้ทุกคน Undead Explosion อ๋อคือแบบโดนเหมือนฟองน้ำดูดเข้าไปอย่างนั้นหรอ ก็ไม่ได้มีอะไรนะทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรแต่ก็อย่างน้อยก็ยังเป็นของฟรีจากกิจกรรมนะผมมันก็พอโอเคนะพอโอเคอยู่ในใครที่อยากเล่นโหมด Juggernaut นะครับทุกคนมานี่เลยนะครับผมเห็นไหมนี่เลย Limited นะครับผม Juggernaut นะครับผมเหลือเวลาอีกแค่ สิบเอ็ด วันเท่านั้นนะครับผมมาเป็นบอสแบบแล้วตบคนทั้งเซิร์ฟกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน clan ว่ะมีกิลด์ด้วยเหรอจริงเหรอ clan create นะครับผมใครอยากให้เจเราสร้างกิลด์คอมเมนต์กันมาเลยครับทุกคน น่าสนุกแล้วฉันจะเอา clan ของฉันมันเป็นอันดับหนึ่งของโลกเออแล้วก็ตอนนี้นะทุกคนลืมบอกมาเลยนะครับผมมันมีอัปเดต skill ใหม่นะผมฮะสองอันนะครับทุกคน Quantum Arena นะครับผมกับ Climbing Defect นะครับผมใครอยากดูใจร้าวสร้างกิลด์บวกหนึ่งใครอยากดู skill ใหม่บวกสองคอมเมนต์กันไปเลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย